ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนเนื้อหานี้มี spoil คลิปนี้มี spoil ถ้าท่านไม่อยากโดน spoil แนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดู spoil กับทางเราครับ เมื่อนักเขียนหนุ่มคนหนึ่งนะครับได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงในจินตนาการของเขาลงไปในหนังสือแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับเธอกลับมีตัวตนมีชีวิตขึ้นมาจริงๆถ้าเพื่อนๆอยากรู้กันแล้วนะครับว่าเรื่องราวของเขาและเธอจะเป็นเช่นไรก็ขอเชิญรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Ruby Spark ได้เลยครับ เปิดเรื่องมานะครับเราจะพบกับพระเอกของเราเขามีชื่อว่าคาวินครับในตอนนี้นะครับเขากำลังนอนหลับฝันถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นแม้แต่หน้าตาของเธอแต่แล้วคาวินก็ตื่นจากฝันนะครับเพราะว่าเสียงนาฬิกาปลุก หลังจากนั้นนะครับเขาก็พาหมาของเขาสกอตตี้ไปเดินเล่นครับและเขาก็กลับบ้านมาเตรียมตัวจะเขียนหนังสือเล่มใหม่แต่เขาก็เขียนไม่ออกจนกระทั่งมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นครับเป็นสายเรียกเข้าจากน้องชายของเขาแฮร์รี่นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับคาวินก็ได้ไปฟิตเนสกับแฮร์รี่ครับแฮร์รี่นะครับได้ถามถึงเรื่องที่คาวินไปเดทกับสาวและได้มีอะไรกันไหมคาวินนะครับก็ตอบแฮร์รี่ว่าไม่มีเพราะพวกเธอสนใจแค่ความคิดของเขาไม่ได้สนใจที่ตัวเขาเลยแฮร์รี่นะครับเลยบอกให้คาวินออกกำลังกายพวกผู้หญิงจะได้อยากได้ตัวคาวินด้วย หลังจากนั้นครับคาวินเลยเล่าถึงผู้หญิงในฝันให้แฮร์รี่ฟังครับและบอกแฮร์รี่ว่าในฝันพวกเราแค่คุยกันไม่ได้ทำอะไรเกินเลยแฮร์รี่นะครับเลยบอกคาวินว่าแบบนั้นมันน่าเศร้านะ ในวันต่อมานะครับคาวินก็ได้ไปพบกับจิตแพทย์พวกเขานะครับได้พูดคุยกันและเรานะครับก็จะได้รู้ว่าคาวินนั้นไม่มีเพื่อนไม่ได้พูดคุยกับคนอื่นเลยนอกจากแฮร์รี่น้องชายของตัวเองครับจิตแพทย์นะครับก็เลยแนะนำให้คาวินเขียนเรื่องราวมาหนึ่งหน้ากระดาษเกี่ยวกับคนที่เข้าหาและยอมรับในนิสัยของสกอตตี้ในแบบที่มันเป็นครับเพราะเดิมทีนะครับทั้งคู่ตกลงกันไว้ว่าพอคาวินรับเลี้ยงสกอตตี้แล้วเขาจะได้พูดคุยกับคนอื่นมากขึ้นตอนพาสกอตตี้ไปเดินเล่นครับ และในวันต่อมานะครับคาวินได้ไปขึ้นเวทีที่เป็นงาน meeting ของหนังสือที่คาวินเขียนครับเขานะครับถูกเรียกว่าอัจฉริยะเลยทีเดียวแต่เหมือนคาวินจะเข้าสังคมไม่เก่งเท่าไหร่ครับในตอนที่เขาถูกแฟนๆลุมถามคำถามเขาก็ได้แต่อ้ำๆอึ้งๆและเดินหลบแฟนๆไปครับแต่แล้วนะครับก็มีสาวคนหนึ่งชื่อเมเปิลพยายามเข้ามาพูดคุยกับคาวินครับและเธอก็ได้ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้คาวินก่อนที่ทั้งคู่จะแยกจากกันไป เมื่อคาวินกลับมาถึงบ้านของเขานะครับเขาก็โยนหนังสือตัวเองทิ้งไว้หน้าประตูอย่างอ่อนล้าแล้วก็เดินขึ้นห้องนอนไปแต่ปรากฏว่าสกอตตี้นะครับฉี่บนที่นอนของเขาเขานะครับเลยหิ้วหมอนกับผ้าห่มลงมานอนโซฟาข้างล่างแทน หลังจากนั้นนะครับเขาก็ฝันถึงผู้หญิงคนเดิมที่ตอนแรกเขาไม่เห็นหน้าตาของเธอครับแต่ในตอนนี้นะครับเขาได้เห็นหน้าตาของเธออย่างชัดเจนแล้วในฝันนะครับพวกเขาพูดคุยกันมากขึ้นกว่าครั้งแรกและยังได้รู้นะครับว่าผู้หญิงในฝันนี้เธอเป็นจิตรกรเธอวาดรูปสกอตตี้ให้คาวินครับและบอกคาวินว่าเธอชอบสกอตตี้ในแบบที่สกอตตี้เป็น หลังจากนั้นนะครับคาวินก็สะดุ้งตื่นขึ้นจากฝันเขานะครับรีบลุกขึ้นจากโซฟาไปเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงที่เขาเห็นในฝันนั้นครับเขานะครับนั่งเขียนวันแล้ววันเล่าและในระหว่างนั้นเองครับสกอตตี้ก็ได้ไปคาบรองเท้าสีแดงของผู้หญิงมาให้คาวินครับที่คาวินเองก็ไม่รู้ว่าสกอตตี้ไปคาบมาจากไหน วันต่อมาครับคาวินก็ได้ไปพบกับจิตแพทย์อีกครั้งและบอกกับจิตแพทย์ว่าเขาหลงรักผู้หญิงในจินตนาการของเขาผู้หญิงที่เขาเอามาเขียนเป็นหนังสือและเธอไม่มีจริงจิตแพทย์นะครับได้ถามคาวินซ้ำว่าเธอไม่มีจริงจริงๆเหรอคาวินก็ตอบซ้ำคำเดิมครับว่าเธอไม่มีตัวตนอยู่จริงๆจากนั้นครับจิตแพทย์เลยให้คาวินเล่าถึงเรื่องราวของผู้หญิงที่คาวินเขียนในหนังสือเล่มใหม่นี้ให้ฟังหน่อยครับคาวินนะครับก็เลยเล่าว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีชื่อว่าลูบี้และพระเอกในเรื่องก็คือตัวเขาเองครับ และในวันต่อมานะครับทางครอบครัวของแฮร์รี่ก็ได้มาเยี่ยมเยียนที่บ้านของคาวินจากนั้นนะครับคาวินก็ขึ้นข้างบนบ้านไปเข้าห้องน้ำครับแต่แล้วนะครับเขาก็เจอของใช้ในห้องน้ำที่ไม่ใช่ของเขาคาวินนะครับเลยหยิบของใช้นั้นลงไปถามแฮร์รี่แต่แฮร์รี่นะครับก็ถามคาวินกลับว่าชุดชั้นในนี่ของใครคาวินก็ตะโกนว่าสกอตตี้และหยิบชุดชั้นในนั้นไปเก็บในลิ้นชักพร้อมกับของใช้ในห้องน้ำที่เขาถือมาด้วย ภรรยาของแฮร์รี่นะครับก็เกิดสงสัยขึ้นว่าจะเก็บไว้ในลิ้นชักทำไมเธอเลยไปเปิดดูครับแล้วก็ได้พบว่าคาวินเก็บของใช้ของผู้หญิงไว้ในลิ้นชักนี้ทั้งหมดภรรยาของแฮร์รี่ก็พูดเด็ดขาดเลยว่าต้องเอาของพวกนี้ไปทิ้งทั้งหมดนะหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปนะครับคาวินก็เดินไปหาแฮร์รี่ที่กำลังอ่านหนังสือเล่มใหม่ของคาวินอยู่ซึ่งในนั้นนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรูบี้คาวินนะครับได้ถามแฮร์รี่ว่าหนังสือที่เขาเขียนเป็นยังไงบ้างแฮร์รี่นะครับตอบเขาว่านี่เป็นนิยายรักโรแมนติกคิดว่ามันจะจบลงตรงไหนเหรอแต่คาวินนะครับก็ไม่มีคำตอบให้กับคำถามนี้จากนั้นนะครับทางครอบครัวของแฮร์รี่ก็กลับบ้านของตัวเองไป หลังจากนั้นครับคาวินก็เขียนเรื่องราวของรูบี้ต่ออีกครั้งในครั้งนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่รูบี้บอกรักคาวินและคาวินเองก็บอกรักรูบี้เช่นเดียวกันครับเมื่อเขียนจบคาวินก็ผล็อยหลับไป ตัดมาในตอนรุ่งเช้าครับคาวินก็สะดุ้งตื่นขึ้นจากเสียงโทรศัพท์ของผู้จัดการที่จะขอดูหนังสือเล่มใหม่ของคาวินแต่ในตอนนี้มันเลยเวลานัดมาแล้วครับคาวินเลยรีบแต่งตัวแต่พอเขากำลังจะออกจากบ้านครับสกอตตี้ก็มานั่งขวางหน้าประตูบ้านพอน้องปวดฉี่ครับทำให้คาวินจำใจต้องพาน้องไปหลังบ้านก่อนครับ แต่แล้วนะครับก็มีเสียงผู้หญิงดังขึ้นบอกคาวินว่าฉันจะพาสกอตตี้ไปเองคาวินนะครับตกใจและหันไปมองทางต้นเสียงทันทีปรากฏว่าเป็นลูบี้ครับผู้หญิงในหนังสือที่เขาเขียนขึ้นมาคาวินนะครับตกใจมากเลยคิดว่าตัวเองเป็นบ้าครับเขานะครับเลยวิ่งหนีลูบี้ขึ้นไปบนบ้านและเมื่อมองลงไปอีกครั้งก็ยังเจอลูบี้อยู่ดีเขาเลยตั้งสติและลงไปหาลูบี้และถามลูบี้นะครับถึงของใช้และชุดชั้นในที่สกอตตี้เอามาว่าใช่ของลูบี้ไหมลูบี้นะครับก็ตอบว่าใช่และในตอนนี้นะครับลูบี้ก็คือแฟนของคาวินนั่นเองเพราะในหนังสือที่คาวินเขียนครับในตอนนี้ทั้งคู่คือแฟนกัน คาวินนะครับได้กลับขึ้นไปข้างบนบ้านอีกครั้ง เขานะครับแอบใต้โต๊ะทำงานพร้อมกับโทรศัพท์หาแฮร์รี่น้องชายของเขา คาวินนะครับได้เล่าให้แฮร์รี่ฟังถึงเรื่องที่รูบี้มีชีวิตขึ้นมา แต่เพราะแฮร์รี่มีประชุมสำคัญจริงๆครับ เขาก็เลยแนะนำให้คาวินโทรหาใครสักคนก่อน คาวินนะครับเลยตัดสินใจโทรหาเมเปิลสาวที่ให้เบอร์โทรกับเขาเมื่องาน meeting ในครั้งก่อนครับ จากนั้นครับคาวินก็แอบย่องออกจากบ้าน แต่ก็ไม่พ้นสายตาของรูบี้อยู่ดีครับทำให้สุดท้ายแล้วรูบี้ก็ตามคาวินออกจากบ้านไปด้วย หลังจากจอดรถนะครับรูบี้ก็พยายามชวนคาวินคุย แต่คาวินนะครับก็คุยกับรูบี้แบบแอบๆครับ เพราะเขากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเขาเป็นบ้าก่อนจะแยกกับรูบี้ไป คาวินนะครับได้มาพบกับเมเปิลที่ร้านแห่งหนึ่ง เมเปิลนะครับพยายามยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆคาวิน และถามคาวินว่าปกตินัดจ้ำจี้กับผู้หญิงตอนกลางวันบ่อยไหม เพราะผู้ชายไม่เคยแค่อยากจะคุยกันเล่นๆ แน่นอนนะครับว่าคาวินตอบกลับไปว่าเขาไม่ได้คิดจะจ้ำจี้แค่อยากคุยด้วยเท่านั้น แต่แล้วนะครับคาวินก็เจอรูบี้อีกครั้ง และเธอกำลังเดินตรงมาที่เขาและเรียกเขาอยู่นานครับ จนเมเปิลหันไปมองและถามคาวินว่ารู้จักเธอไหม คาวินนะครับตกใจมากที่เมเปิลมองเห็นรูบี้เลยถามเมเปิลซ้ำๆว่ามองเห็นรูบี้เหรอ และคาวินนะครับยังหันไปถามพนักงานอีกว่ามองเห็นรูบี้ไหม อีกทั้งนะครับยังเอามือของพนักงานไปสัมผัสรูบี้อีก รูบี้นะครับทนไม่ไหวเลยสาดน้ำใส่คาวินแล้ววิ่งหนีไป คาวินนะครับที่เพิ่งรู้สึกตัวก็รีบวิ่งตามรูบี้ไปครับและได้อุ้มรูบี้ไปวิ่งหลบมุมเพื่อเคลียร์กัน จนสุดท้ายคาวินก็ง้อรูบี้ได้สำเร็จครับและทั้งคู่ก็จูบกัน หลังจากนั้นครับทั้งคู่ก็ไปสนุกสุดเหวี่ยงด้วยกัน ทั้งดูหนังทั้งเล่นเครื่องเล่นเกมด้วยกัน และไปผับด้วยกันครับ วันต่อมานะครับคาวินได้เจอกับแฮร์รี่น้องชายของตัวเองอีกครั้ง คาวินนะครับเล่าเรื่องของรูบี้ให้แฮร์รี่ฟัง แต่แฮร์รี่ก็ยังไม่เชื่ออะไรครับ แล้วก็ยังคิดว่าคาวินเป็นบ้า จนสุดท้ายนะครับคาวินก็พาแฮร์รี่ไปที่บ้านเพื่อไปพบกับรูบี้ เมื่อถึงบ้านของคาวินนะครับแฮร์รี่ได้พบกับรูบี้เป็นครั้งแรก แฮร์รี่นะครับตกใจเป็นอย่างมากและเรียกให้คาวินออกไปคุยกับเขาข้างนอกกัน2คน แฮร์รี่นะครับขอให้คาวินเขียนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับรูบี้ลงในหนังสือ เพื่อให้รู้ว่ารูบี้คือปาฏิหาริย์ไม่ใช่นักต้มตุ๋น แฮร์รี่นะครับได้บอกให้คาวินไปเขียนว่ารูบี้พูดภาษาฝรั่งเศสคล่องปือโดยที่เธอไม่รู้ตัว แล้วก็เป็นแบบที่เขียนลงไปรูบี้พูดภาษาฝรั่งเศสรัวมากๆ จนแฮร์รี่นะครับหลุดขำออกมา และคาวินต้องรีบไปเขียนให้เธอพูดภาษาเดิม เพราะพวกเขาฟังเธอไม่ออกครับ หลังจากนั้นครับทั้ง 3 คนก็ร่วมวงกินข้าวแล้วก็คุยกันอย่างสนุกสนาน และคาวินนะครับก็ได้เดินไปส่งแฮร์รี่ที่รถ แฮร์รี่นะครับบอกคาวินว่านี่มันสุดยอดมาก เพราะคาวินนะครับจะเขียนให้รูบี้ทำอะไรก็ได้ มันคือสิ่งที่แฮร์รี่อยากทำมากครับ แฮร์รี่นะครับอยากเขียนให้ภรรยาของเขาหยุดทำสิ่งที่เขารำคาญหรือจะเขียนให้อมนกเขาเขาเมื่อไหร่ก็ได้ครับ แฮร์รี่ย้ำกับคาวินว่านี่เป็นสิ่งที่ผู้ชายทุกคนอยากได้ อย่าทำให้เสียของซะละแต่คาวินนะครับก็บอกแฮร์รี่เด็ดขาดว่าเขารู้จักรูบี้ดี เขาจะไม่เขียนอะไรลงไปในหนังสืออีกต่อไป ในวันต่อมานะครับแม่ของคาวินโทรมาชวนให้คาวินพาแฟนไปเจอแม่หน่อยแต่คาวินก็ปฏิเสธแม่ไปครับทำให้รูบี้น้อยใจมากคิดว่าไม่อยากให้เธอเจอกับแม่ของคาวินจนรูบี้บอกคาวินว่าถ้าเธอไม่อยู่คาวินอาจทำงานได้มากกว่านี้แต่คาวินก็ไม่ตอบอะไรรูบี้กลับไปครับ รุ่งเช้านะครับคาวินเก็บของใส่กระเป๋าและบอกรูบี้ว่าเราจะไปบ้านแม่กันทำให้รูบี้ดีใจมากๆครับและแล้วนะครับทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงบ้านแม่ของคาวินปรากฏว่ารูบี้กับแม่ของคาวินเข้ากันได้ดีมากครับแต่เหมือนว่าคาวินจะเข้ากับสามีใหม่ของแม่เขาไม่ได้เลย หลังจากที่ทั้งคู่กลับมาจากบ้านแม่ของคาวินรูบี้นะครับต้องอยู่แต่ในบ้านของคาวินตลอดมันเลยทำให้เธอเหงามากๆเธอนะครับเลยบอกคาวินว่าจะออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองอาทิตย์ละวันนะครับคาวินก็ได้แต่ตอบตกลงทั้งๆที่ไม่เต็มใจ และหลังจากที่รูบี้ออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองครับแม้ว่าจะแค่อาทิตย์ละคืนแต่คาวินกลับไม่โอเคอย่างมากเขาเหงามากๆที่รูบี้ไม่อยู่แต่กลับกันครับรูบี้ก็ดูมีความสุขมากที่ได้มีระยะห่างกับคาวินบ้าง ในคืนหนึ่งนะครับในขณะที่คาวินนอนไม่หลับเขาตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาเขียนเรื่องราวของรูบี้อีกครั้งทั้งๆที่เขาเคยตัดสินใจไว้แล้วว่าจะไม่เขียนอีกเด็ดขาดแต่ในตอนนี้นะครับเขาเริ่มต้นเขียนให้รูบี้ไม่มีความสุขเมื่อไม่มีเขาครับ และเมื่อเขาเขียนจบนะครับรูบี้ก็รีบกลับบ้านมาหาคาวินทันทีหลังจากนั้นนะครับก็ทำตัวติดกับคาวินตลอดทุกเวลาถ้าแยกจากกันหรือคาวินปล่อยมือรูบี้เมื่อไหร่รูบี้จะเป็นทุกข์มากนอนร้องไห้และไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรครับ ทำให้คาวินนะครับต้องเขียนเปลี่ยนรูบี้อีกครั้งเพราะเขาอยากทำให้รูบี้มีความสุขครับในครั้งนี้นะครับเขาเขียนให้รูบี้มีความสุขที่สุดและรูบี้ก็เป็นไปตามที่เขาเขียนจริงๆแต่คาวินก็ยังไม่ถูกใจครับเพราะเขากลัวว่าในวันหนึ่งรูบี้จะทิ้งเขาไป เขานะครับเลยถามรูบี้ไปว่าเขาจะออกไปอยู่ที่ไกลๆคนเดียวสัก 3-4 เดือนรูบี้ก็ตอบคาวินว่าเธอโอเคนะเธอชอบโปสการ์ดคาวินนะครับเลยกลับคำทันทีว่าเขาจะหมกตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหนรูบี้นะครับก็ตอบคาวินอย่างร่าเริงว่าแบบนั้นก็ดีนะเราเอาผ้าห่มมาสร้างป้อมปราการกันก็ได้จนสุดท้ายนะครับคาวินก็เขียนให้รูบี้กลับเป็นรูบี้คนเดิม หลังจากนั้นครับคาวินก็ชวนรูบี้ไปงานปาร์ตี้เพราะรูบี้นะครับอยู่แต่ในบ้านและคาวินเห็นว่าเธอต้องเข้าสังคมบ้างแล้วและรูบี้นะครับก็ได้ไปงานปาร์ตี้กับคาวินแต่เพราะคาวินนะครับต้องคุยกับคนอื่นๆทำให้รูบี้ต้องหาเพื่อนคุยและเธอนะครับก็เจอผู้ชายคนหนึ่งมาชวนเธอคุย แต่ผู้ชายคนนั้นครับกลับชวนรูบี้เล่นน้ำและรูบี้นะครับก็เล่นน้ำด้วยโดยถอดเสื้อผ้าออกครับเพราะเธอไม่มีชุดว่ายน้ำคาวินที่เดินมาเห็นรูบี้ในสภาพนั้นครับทำให้เขาโกรธรูบี้มากจนพารูบี้กลับบ้านเลยและทั้งคู่ก็ทะเลาะกันหนักมากครับ จนกระทั่งรูบี้นะครับเก็บข้าวของและเดินไปหาคาวินที่ในตอนนี้กำลังจะทำในสิ่งที่ทำให้เขาเสียใจไปตลอดชีวิตรูบี้นะครับบอกคาวินว่าเธอเรียกแท็กซี่แล้วนะแต่คาวินก็ไม่ได้ตอบอะไรรูบี้ไปครับเขานะครับกลับเขียนอะไรบางอย่างลงไปในหนังสือรูบี้นะครับโกรธที่คาวินไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับมาเธอนะครับเลยเลือกที่จะเดินออกจากห้องไป แต่แล้วลูบี้นะครับกลับชนเข้ากับอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น เธอนะครับตกใจกลัวมากเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ลูบี้นะครับพยายามถามคาวินว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คาวินนะครับก็ไม่พูดอะไรยื่นแค่หนังสือที่เขียนเรื่องราวของลูบี้ให้ลูบี้ดูครับ คาวินนะครับบอกความจริงกับลูบี้ว่าเขาเป็นคนสร้างลูบี้ขึ้นมาเอง ลูบี้ไม่มีตัวตนอยู่จริงๆหรอก นั่นนะครับทำให้ลูบี้ช็อกมาก เธอตอบคาวินกลับไปว่าคุณมันบ้าไปแล้ว หลังจากที่ลูบี้พูดแบบนั้นนะครับคาวินก็เริ่มต้นลงมือเขียนลูบี้อีกครั้ง เขาเขียนให้เธอพูดภาษาฝรั่งเศสครับ เขียนให้เธอดีดนิ้วไม่หยุด เขียนให้เธอเต้นระบำแก้ผ้า เขียนให้เธอเป็นหมา และก็เขียนให้เธอบอกรักตัวเองไม่หยุดครับ จนสุดท้ายเขาเขียนให้เธอพูดว่าเขาเป็นอัจฉริยะจนกว่าเขาจะพอใจ คาวินนะครับทุบโต๊ะอย่างบ้าคลั่ง จนกระทั่งเครื่องพิมพ์ดีดเจ๊งทำให้ลูบี้นะครับหยุดการกระทำทุกอย่างและทรุดตัวลงไปนอนกับพื้น คาวินนะครับที่เพิ่งรู้สึกตัวว่าเขาทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำลงไป เขาเลยเดินไปหาลูบี้และจะแตะตัวลูบี้ครับ แต่ลูบี้ก็รีบลุกขึ้นและวิ่งหนีออกจากบ้านไป คาวินนะครับได้กลับไปเขียนลูบี้อีกครั้ง ในครั้งนี้นะครับเขาเขียนให้ลูบี้ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ของเขาอีกต่อไป และเธอเป็นอิสระ เมื่อเขียนจบนะครับคาวินก็เอาหนังสือเล่มนี้รวมถึงหน้าสุดท้ายที่ปลดปล่อยลูบี้ครับไปวางไว้ที่หน้าประตูและหวังว่าลูบี้จะกลับมาและได้อ่านหน้าสุดท้ายนี้ หลายวันผ่านไปครับไม่มีวันไหนเลยที่คาวินไม่คิดถึงลูบี้เขานะครับรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปจริงๆ จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับคาวินพาสกอตตี้ไปเดินเล่น แล้วก็ได้เจอกับลูบี้ในตอนนี้นะครับลูบี้เหมือนจะจำคาวินไม่ได้ และเรื่องราวนะครับก็ได้กลับไปเป็นเหมือนครั้งแรกที่เขาฝันเห็นลูบี้ทั้งคู่ได้เริ่มต้นกันใหม่และหลงรักกันอีกครั้งครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง rubyspark โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่มีพล็อตค่อนข้างน่าสนใจ อย่างเช่นการที่นางเอกหลุดออกมาจากหนังสืออะไรเงี้ยนะครับและหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้แรงบันดาลใจในการสร้างมาจากตำนานของกรีกพิกเมเลียนครับประติมากรหนุ่มแห่งเกาะไซปรัสที่ดันตกหลุมรักรูปปั้นหญิงสาวที่ตนสร้างขึ้นครับเขาก็เลยไปขอพรจากเทพวีนัสให้รูปปั้นมีชีวิต และนั่นนะครับก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้มี rubyspark ขึ้นมาและอีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับก็คือคาวินกับลูบี้ที่เป็นคู่รักกันในจอ นอกจอนะครับพวกเขาก็ยังเป็นคู่รักกันอีกด้วย และหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 7.2 เต็ม 10 คะแนนเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไอวอนนาเทลก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ